คุณมาที่โลกใบนี้ด้วยความท้าทายในการลงมาเป็นแสงสว่างนำทางผู้คน เพื่อให้หลุดพ้นจากระบบแมทริกซ์ในมิติที่สาม สถานที่แห่งนี้เป็นระบบที่เอื้อต่อการเรียนรู้ในการยกระดับคลื่นความถี่ของจิต เป็นเหมือนสนามฝึก เป็นแปลงเพาะปลูกต้นกล้าชั้นดี เพื่อให้สามารถเติบโตเพื่อกลับสู่จิตเดิมแท้อันศักดิ์สิทธิ์ ดวงจิตในหลากหลายมิติจึงมุ่งมั่นลงมาที่นี่เพื่อรับความท้าทายนั้น เมื่อลงมารุ่นแล้ว รุ่นเล่า กลับมีน้อยคนที่จะได้กลับไป รุ่นใหม่จึงต้องลงมาตามเพื่อพากันกลับบ้าน คุณเองวนเวียนอยู่ในสถานที่นี้มากี่รอบ แล้วอาจหลายหมื่นปีในห้วงเวลาแห่งโลกมนุษย์ ถึงเวลาแล้วที่คุณควรตื่นขึ้นมาพบกับตัวตนที่แท้จริง ตื่นขึ้นมาพบกับเป้าหมายและเจตจำนงอันชัดเจน ตั้งใจพัฒนาจิตวิญญาณภายใน เพื่อเข้าสู่กระบวนการเลื่อนระดับ ขยับเคลื่อนย้ายจิตสู่มิติที่สูงขึ้น แม้ไม่อาจมอบความรักได้มากมาย แต่อย่างน้อยขอให้ได้เป็นตัวอย่างที่ดี มีความสำเร็จพบกับความรู้แจ้ง เป็นแรงบันดาลใจให้แสงสว่างภายในได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ ให้ทั้งจักรวาลโอบรับและแสดงความยินดีในการมาที่นี่ของคุณและคุณทำได้สำเร็จ คุณคือความกล้าหาญเป็นตัวแทนสมาพันธ์แห่งดวงดาว มาเป็นบุคคลที่สร้างคุณค่า เปรียบดั่งของขวัญจากจักรวาลสำหรับโลกใบนี้ ด้วยรักจากจักรวาล ฮัสซึคเงะ กลุ่มจิตจักรวาล